จตุพรโทรหาบก.ลายจุดพี่ต้องเข้าคุกอีกรอบฝากไล่ประยุทธ์ต่อให้ด้วยจตุพรโทรหาบก.ลายจุดพี่ต้องเข้าคุกอีกรอบฝากไล่ประยุทธ์ต่อให้ด้วยหลังศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาจำคุก 12 เดือนข้อหาหมิ่นอภิสิทธิ์ 8 กรกฎาคม 2564 ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาจำคุกนายจตุพร พรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช. 12 เดือนโดยไม่รอลงอาญาจากคดีหมิ่นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนักกิจกรรมทางการเมืองได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุข้อความดังนี้ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงกับจตุพร พรหมพันธ์เมื่อศาลตัดสินจำคุกคดีหมิ่นนายอภิสิทธิ์เขาโทรมาหาผมแล้วพูดว่าพี่จำเป็นต้องเข้าคุกอีกรอบฝากภารกิจไล่ประยุทธ์ให้น้องดำเนินการต่อขอให้ประสบความสำเร็จ